เพราะผมเป็นประธานบริษัท
ประธานเก้งตอนอย่างน้อยก็มีเอ็ง
เอาเว้ย วันนี้งานเยอะเปล่า เหนื่อยไหมเฮ้ยข้าถามอะไรยังนี่เห็นว่าพนักงานนี่ที่นี่มันแปลกๆไหมอย่างวันนั้นอะสุพนัทอะข้าไปถามเว้ยถามว่ามันมาทำงานสายเปล่ามันตอบข้าแล้วข้าว่าอะไรรู้ไหม
ไม่ครับ
ดำวันนั้นอีก เอกก็ว่าว่าข้าเว้ยข้าทำงานอยู่ก็ไล่ให้ข้าไปทำงาน
ไปทำงาน
ไม่เข้าใจจริงๆ แค่ถามทางเฉยๆมันยังชี้ไปคนละทางเลยดำห้องเย็บมันไปทางใดหรือ ห้องโลไปทางไหนเนี่ย ยิ่งไอ้บ้านนั่นนะดำข้าสั่งสั่งมันทำงานวันเนี้ยมันเสร็จเมื่อวานเออแล้วงานที่ผมสั่งไปเมื่อเช้าเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วครับ
ฮะ เสร็จเมื่อไหร่
เสร็จเมื่อวาน
นี่เอ็งรู้ไหม ว่ามันเรียกว่าอะไรเนี่ยเชื่อไหมทุกวันเนี้ย มองดิทุกวันเนี้ยข้ายังไม่รู้เลยมันเรียกว่าอะไร
อุ้ยบ้านฉันเรียกว่าฝรั่งเนี่ย
มันบ่แมนมันบ่แมนนี่มันบักซิดา
อุ้ยไม่ใช่บ้านหนุ่ยเขาเรียกว่าลูกชมพู่เนี่ย
อุ้ยฉันเรียกฝรั่ง
ชมพู่
บักซิดา
นี่ แล้วเห็นไฟแช็กนี่ไหม อันนี้มันเป็นของข้านะเว้ยแต่ไอ้ผู้จัดการนะมันบอกเป็นของมันมันมาโทษข้าว่าข้าขโมยมันนี่ใช่ไหม
ไอ้ประธาน สามอันนี่มึงเอามาหมดเลยเหรอ
อ้าวกูประธานนะเฮ้ย เอาที่ดำ อย่างน้อยก็ยังมีเองไงที่คอยรับฟังข้าเองก็เป็นพนักงานที่เด่นที่สุดในโรงงานนี้แล้วแหละโรงงาน Keadsara Sport Design โอเคไม่มีอะไรแล้วไปทำงานกัน ไป